สี่ราศีจะมีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ก็มีอยู่สี่ราศีตามที่เราจะเอ่ยอ้างให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงของเดือนสิงหาคม เรามาติดตามกันสิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงนี้ ทั้งหมดสี่ราศีนั้นก็คือราศีที่สี่คือราศีสิงห์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือน สิงหาคมนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบหกสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบหกของเดือนกันยายนนี้นั้นจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ทำอะไรจะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้นการลงทุนไม่ว่าจะค้าขายค้าขายอะไรทางหน้าร้านหรือทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็จะหาได้ง่ายไม่มีการเดือดร้อนในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่านมีความแข็งแกร่ง จะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายจึงยกให้ท่านนั้นอยู่ในอันดับที่สี่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ต่อมาอันดับที่สาม ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั่นก็คือราศีพฤษภท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมิถุนายนนี้นั้นชาวราศีพฤษภจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นตกงานว่างงาน ก็จะมีงานทำบางคนไปสมัครงานอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ข่าวดีได้รับผลอาจะได้รับข่าวดีตัวของท่านนั้นจะได้ทำงานที่ท่านไปสมัครไว้ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราษฎร์หรือว่างานเอกชนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่าน บางคนนั้นเบื่องานเก่าอยากจะขอย้ายงานใหม่ก็จะย่อมได้เพราะว่าดวงของท่านนั้นเปิดแล้วในช่วงนี้โชคลาภก็ดีสิ่งไหนที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้อยากได้อะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชาวราศีพฤษภจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงก่อนที่จะสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานดีการเงินดีในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในเรื่องของความรักในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็จะดีอีกเช่นเดียวกันแต่หากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆก็จะมีของขวัญของฝากมาให้มาให้ซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภจะประสบกับสิ่งดีๆจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายไม่เรียกว่าหาไม่ยากทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นในช่วงของเดือนสิงหาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้กำลังใจท่านจึงจึงนับว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านจึงอยู่ในอันดับที่สามของเดือนสิงหาคมต่อมาอันดับที่สองของเดือนสิงหาคมนั้นก็ราศีมีนท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานอีกเช่นเดียวกันงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำแล้วตัวของท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการงานบางคนนั้นออกไปทำงานนอกบ้าน นอกสถานที่เช้าไปเย็นกลับก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้มีประสบการณ์ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันจึงทำให้ตัวท่านนั้นมีภูมิปัญญาที่ดีเกิดขึ้นอีกด้วยในเรื่องของการทำงานจึงมีความสำเร็จอย่างสูงเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกด้วยท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่สิบห้าของเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสองเดือนมกราคมอ่าเดือน เดือนเมษายนนะครับเดือนเมษายน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน จะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกแต่หากในเรื่องของการเงินการทองถือว่าชาวราศีมีนท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการทำมากินการเงินการทองมีจับจ่ายใช้สอยถึงว่า ถึงท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็พอมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีมีนก็พอจะมีโอกาสได้ลุ้นสิ่งของดีๆหรืออาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนบางคนร่ำรวยรวยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีถือว่าชาวราศีมีนนั้นท่านประสบกับสิ่งที่ดีๆสิ่งไหนไม่ดีก็จะไม่เกิดขึ้นสิ่งไหนที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีมีนนั้นจะมีดีมากกว่า สิ่งที่ท่านต้องระวังในเรื่องของที่ท่านต้องระวังก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้การทำงานรวมกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีเกิดขึ้น ในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนได้ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมแต่สิ่งดีๆแล้วจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังจึงจัดให้ท่านนั้นอยู่ในราศีที่สองของเดือนสิงหาคมในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่หนึ่งนั่นก็คือ ราศีมังกร ราศีมังกรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายเรียกว่าหาไม่ยากทำอะไรก็จะเป็นความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายเรียกว่าหาไม่ยากท่านเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงานนั้นชาวราศี มังกรนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรนั้นในเรื่องของ ดวงชะตาหรือว่าโชคลาภในด้านของความรักก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรก็จะมีดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ในเรื่องของการงานท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกในเรื่องของงานเก่าๆก็มีทำงานใหม่ๆก็มีเข้ามาการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่าในเรื่องของการงานการเงินชาวราศีมังกรจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่านอีกมากมายก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี